สามอานิสงส์สวดมนต์ที่มนุษย์ไม่รู้ แต่เทวดารู้ การสวดมนต์บางครั้งแม้มนุษย์ฟังไม่รู้เรื่อง แต่เทวดาฟังรู้เรื่อง เทวดาจะชอบฟังเสียงสวดมนต์มากๆ ช่วงไหนที่ใครสวดมนต์ เทวดาจะลงรักษา อำนวยผลให้ชีวิตดีขึ้น ยิ่งบทธรรมจักรเป็นธรรมะบทที่พระพุทธเจ้าเทศน์จบ มีมนุษย์บรรลุธรรมแค่1คน แต่มีเทวดาบรรลุธรรมมากถึง 180 ล้านองค์ และตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศน์บทธรรมจักรจบลง แสงสว่างบังเกิดขึ้นไปทั่วทุกภพภูมิของเทวดา เทวดาทุกชั้นฟ้าในตอนนั้น จึงไม่มีเทวดาองค์ไหนเลย ไม่รู้จักบทธรรมจักร ดังนั้นเทวดาทุกชั้นฟ้าจะชอบเสียงสวดธรรมจักรเป็นที่สุด เพราะเทวดาจะมองเห็นความสว่างของบุญได้ด้วยตาของเทวดา ที่ดวงตาของมนุษย์ทั่วๆไปมองไม่เห็น เทวดาจึงชอบมนุษย์ที่สวดมนต์มากๆ โดยเฉพาะบทธรรมจักร มนุษย์ที่กำลังสวดมนต์อยู่ เทวดาจะมองเห็นความสว่างจากกระแสบุญที่กำลังเกิดขึ้น เทวดาที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นก็จะพนมมือขึ้น แล้วกล่าวอนุโมทนาบุญ เทวดาเขาก็จะได้บุญไปกับเราด้วย เมื่อเทวดาได้พนมมือกล่าวอนุโมทนาบุญกับผู้สวดมนต์แล้ว จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเทวดาเขาดีขึ้นในทุกๆด้าน เขาก็จะรักและขอบคุณผู้สวดมนต์และคอยตอบแทนดูแลช่วยเหลือเรา เพราะโลกแห่งชีวิตหลังความตายอยู่ได้ด้วยพลังงานบุญ และพลังงานบาปเท่านั้น อาหารที่เทวดากินก็เกิดจากพลังงานบุญที่ตัวเองเคยทำไว้ตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้น โลกของชีวิตหลังความตาย ไม่มีการทำงาน ไม่มีการค้าขาย แลกเปลี่ยนแบบโลกมนุษย์ ดังนั้นเทวดาอยากมีชีวิตอาหารการกินที่ดีขึ้น ก็ต้องมาอนุโมทนาบุญกับมนุษย์ผู้กำลังสั่งสมบุญ เช่นการสวดมนต์อยู่แบบนี้เท่านั้น เทวดาทุกชั้นฟ้าจึงได้ยินเสียงสวดมนต์ไม่ได้เลย โดยเฉพาะเสียงสวดบทธรรมจักร เพราะเสียงสวดธรรมจักรทำให้สวรรค์ทุกชั้นฟ้าสว่างไสวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงสวดมนต์บทธรรมจักรของมนุษย์เปรียบเสมือนเสียงสวรรค์ของเหล่าเทวดาบนสวรรค์อีกทีหนึ่ง ถ้าเราสวดมนต์ที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เช่นบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จะมีอานิสงส์ทำให้อายุยืนยาว เพราะมนต์บทธรรมจักรถือเป็นแม่บทของธรรมทั้งปวง หมายความว่าถ้าธรรมะของพระพุทธเจ้าสูญหายไปหมด แต่ยังเหลือบทธรรมจักรบทนี้แค่บทเดียว ก็ยังถือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่ครบถ้วนในโลก เพราะคำสอนทั้งหมด 84,000 หัวข้อ สามารถสรุปรวมลงได้ในบทธรรมจักรได้เพียงบทเดียว การสวดมนต์บทธรรมจักรเท่ากับกำลังต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้คำสอนที่แท้จริงยังคงถูกประกาศอยู่ในโลก ทำให้ผู้สวดได้รับอานิสงส์ด้านอายุวัฒนะไปด้วย จึงมีอานิสงส์ด้านต่ออายุขัยยืดอายุ เพราะเราได้ต่อและยืดอายุของพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่โลกใบนี้ ยิ่งในตอนนี้พระพุทธศาสนาอยู่คู่โลกมาเกิน 2,500 ปีแล้ว เป็นช่วงเวลาที่เทวดาต้องมาดูแลรักษาพระพุทธศาสนา คือเขาแบ่งกันว่า พระพุทธศาสนา 2,500 ปีแรกเป็นหน้าที่ของมนุษย์ช่วยดูแลรักษา ต่อมาอีก 1,500 ปีเป็นเทวดา และอีก 1,000 ปีสุดท้ายเป็นหน้าที่ของภูตผีปีศาจดูแล พระพุทธศาสนายุคนี้จึงเป็นยุคที่เป็นหน้าที่ของเทวดาเป็นหลัก เทวดาเขาจึงชอบมนุษย์ที่สวดธรรมจักรมากๆ เพราะเท่ากับช่วยรักษาหน้าที่ในการดูแลพระพุทธศาสนาให้เทวดาเขาอีกด้วย ดังนั้นหลวงพี่ขอเชิญโยมพี่มาร่วมสวดธรรมจักรพร้อมกันทั่วโลกทุกวันตอน 2 ทุ่มที่เพจธรรมล้านดวง และปีใหม่นี้ในคืนวันศุกร์ที่ 31 ธันวาเวลา 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครึ่ง มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ บูชา 999 สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย และรับพรจากคณะสงฆ์ทั่วประเทศแบบออนไลน์ ที่เพจธรรมล้านดวง อยู่ที่ไหนในโลกก็เข้าร่วมได้ ไม่ต้องเดินทางไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ติดโควิด เข้าร่วมแค่คืนเดียว เท่ากับเราได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศถึง 999 แห่ง แค่คืนเดียวได้รับพรจากพระทั่วประเทศ แค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้น ที่จะเสริมบุญเสริมสิริมงคลก่อนเริ่มปีใหม่ แค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นที่พลาดแล้วไม่รู้จะหาโอกาสแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่ แค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นที่พลาดแล้วไม่รู้จะหาบุญแบบนี้ได้จากที่ไหน โยมพี่ท่านใดสนใจกดลิงก์ด้านบนวิดีโอเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้เลย